บทที่หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดการจากไปของเสี่ยวซานมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวนั่นคือไปที่เมืองเคอรี่และเสนออย่างเป็นทางการให้กับเสี่ยวเหมยของจักรพรรดิกึ่งเดียวกันกับผู้เฒ่าของตระกูลต้อนอไม้น้ำเงินทองเจ้าเมืองไม้และรุ่นแรกจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิ สำหรับฉันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้รอฉันก่อนนะที่รักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอาณาจักรไม้ได้เข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของการพัฒนาภายใต้การปรับตัวของเสี่ยวซานโดยเฉพาะการเกิดขึ้นของทะเลทากทำให้มนุษย์จำนวนมากขึ้นสามารถเริ่มเพาะปลูกในรูปแบบใหม่นี้ได้ เกาะใหญ่ๆเต็มไปหมดและเมื่อเร็วๆนี้เสี่ยวเหอยุ่งอยู่กับการให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นนอที่เกาะเพร์ลเพื่อลองใช้ความสัมพันธ์ขององค์ประกอบแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องในความพยายามครั้งแรกของประมวลกฎหมายที่พระเจ้ามอบให้แต่ก็มีอย่างน้อยหนึ่งกรณีที่ประสบความสำเร็จ เสี่ยวซานตรวจสอบเด็กที่ชื่อหลิงเมี่ยนอย่างรอบคอบสรุปประสบการณ์แล้วค่อยๆปรับปรุงมรดกนี้ให้สมบูรณ์เพื่อให้มนุษย์สามารถครอบครองได้อย่างแท้จริงสามเส้นทางการเพาะปลูกสร้างโอกาสสำหรับอนาคต แน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืนหากพวกเขาต้องการมีความแข็งแกร่งเพื่อแข่งขันกับกอบลินทั้งสามองค์ตระกูลจะใช้เวลานานในการเพาะปลูกไม่มีทางที่เสี่ยวซานจะทำให้มนุษยชาติแข็งแกร่งขึ้นได้ในทันที การเติบโตของมนุษยชาติต้องใช้ความพยายามของเขาเองและสิ่งที่เขาทำคือการสร้างโอกาสสำหรับการเติบโตของมนุษยชาติเทเลตและกลับไปที่กลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองเพื่อสร้างเมืองไม้ เทเลตระยะไกลพิเศษทั่วทั้งทวีปแม้กระทั่งกับการเพาะปลูกในปัจจุบันของเสี่ยวซานก็ใช้เวลาเต็ม ยี่สิบ นาทีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ใช้พลังไปเยอะในเมืองไม้ลมหายใจแห่งชีวิตยังคงแข็งแกร่งมากเมื่อการเทเลตกลับมาเสี่ยวซานก็รู้สึกบางอย่าง ในตาแรกของเขาตอนนี้อยู่ที่ระดับ สิบเอ็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากผสานพลังเลือดของจักรพรรดิปีศาจกวังเจ็ดสีแล้วเขายังมีความสามารถในการควบคุมองค์ประกอบต่างๆและการควบคุมโชคอาจกล่าวได้ทั้งหมดทวีปนางฟ้ารองจากจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองไม้แต่เขารู้สึกได้ทันทีและเขารู้สึกว่ามีคนมาหาเขาควรเป็นเหมียวเซินที่อยู่ในเมืองไม้จิตสำนึกถูกปลดปล่อยออกมาและมันก็ขยายตัวออกไปในทันทีและในไม่ช้าก็รู้สึกว่าเหมียวเซินอยู่ที่ไหนเหมียวเซิน เกิดอะไรขึ้นระหว่างการล่าถอยของฉันเมื่อได้ยินเสียงของเขาในทันใดเหมียวเซินก็ดีใจมากพี่ชาย ในที่สุดคุณก็จบการล่าถอยมีบางอย่างผิดพลาดครึ่งชั่วโมงต่อมาเสี่ยวซานนั่งบนที่นั่งหลักของคฤหาสน์เจ้าเมืองด้วยใบหน้าเหมือนน้ำฟังเหมียวเซินเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงและผู้อาวุโสที่ไปยังเมืองใหญ่ประสบอุบัติเหตุทีมอื่นๆทั้งหมดสบายดีและพวกเขามาถึงเมืองหลักอย่างปลอดภัยแล้วไปที่เมืองคริสตัลและทีมจะได้รับการดูแลโดยซูอันยูเป็นการส่วนตัว ซูอันยูนำทีมของผู้อาวุโสคนที่สามของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและมหาอำนาจตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองหลายคนซึ่งถูกกลุ่มมังกรคุ้มกันเป็นการส่วนตัวเพื่อไปปล้นความแข็งแกร่งของศัตรูนั้นทรงพลังอย่างมาก และมันเป็นการโจมตีอย่างกระทันหันด้วยความช่วยเหลือของวงเวซูอันยูถูกโจมตีอย่างกระทันหันอย่างแรงมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์สามอย่างที่มีการโจมตีแบบนัดเดียวที่ระเบิดพร้อมกันซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการโจมตีที่จะฆ่ามัน ขุมพลังมังกรทั้งหมดที่มากับซูอันยูล้มลง เช่นเดียวกับผู้อาวุโสคนที่สามและสมาชิกกลุ่มของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและร่างของพวกมันก็ถูกพรากไปซูอันยูเองก็ถูกโจมตีอย่างหนักและเขาแทบจะไม่รอดเลยด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งประดิษฐ์เพียงครั้งเดียวตอนนี้เขากลับมาที่คริสตัลซิตี้แล้ว แต่ล้มป่วยเพราะอาการบาดเจ็บเรื่องนี้ทำให้ศาลบรรพบุรุษโกรธเคืองและมีข่าวมาทันทีเพื่อเอาใจตระกูลบลูโกลโกลดีและประกาศว่าเรื่องนี้จะต้องได้รับการสอบสวนอย่างละเอียดจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ถูกโจมตีและเกือบถูกสังหาร ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองซึ่งเพิ่งตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นกลางถูกสังหารนี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นเหตุการณ์เลวร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในทวีปนางฟ้ามันไม่เหมือนกับตอนที่เสี่ยวซานฆ่าจักรพรรดิคิงคองเขาเป็นความท้าทายที่สง่างาม แต่การโจมตีซูอันยูนี้เป็นการลอบโจมตีโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าใครมีความแค้นซูอันยูทำไมคุณถึงต้องการจู่โจมเขาจากมุมมองของความสนใจคำตอบสามารถพูดได้ว่าพร้อมที่จะออกมาอย่างไรก็ตามถ้าไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมใครสามารถพูดได้ว่ามันคืออะไร สิ่งเดียวที่ดีคือซูอันยูไม่ตายตระกูลมังกรก็โกรธเคืองเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้อาวุโสของเผ่ามังกรทั้งหมดออกไปบางคนปกป้องซูอันยูซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและอีกส่วนหนึ่งกำลังสืบสวนเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่เพื่อค้นหาผู้โจมตี หลังจากฟังคำพูดของเหมียวเซินใบหน้าของเสี่ยวซานก็จมลงเหตุการณ์นี้ไม่ธรรมดาและผลกระทบก็มากเกินไปเหมียวเซินฉันจะไปหาซูหยาในเมืองคริสตัลมันยังขึ้นอยู่กับคุณที่จะดูแลเมืองไม้แม้ว่าการลอบโจมตีนี้ควรจะมุ่งเป้าไปที่เผ่ามังกรแต่เราก็ประมาทไม่ได้ ก็พี่ชายผู้อาวุโสคนที่สามแม้ว่าเหมียวเซินจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับผู้เฒ่าเสมอแต่เนื่องจากเสี่ยวซานมาถึงและนำกลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองขึ้นมามันจึงค่อยๆเติบโตขึ้นเริ่มเข้าใจถึงความยากลำบากที่ผู้อาวุโสเคยมีและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็กลมกลืนกัน เมื่อได้ยินข่าวร้ายเหมียวเซินถึงกับตื่นตระหนกโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อเสี่ยวซานออกจากชายแดนความโศกเศร้าภายในของเขาก็ระเบิดออกมาการแก้แค้นนี้จะล้างแค้นอย่างแน่นอนนอกจากนี้ช่วยฉันเตรียมของขวัญด้วยหลังจากที่ฉันกลับจากเมืองคริสตัล ฉันจะไปที่เมืองเคอรี่เพื่อขอแต่งงานอย่างเป็นทางการหลังจากฟังคำพูดของเขาน้ำตาในดวงตาของเหมียวเซินก็ลดลงเอาล่ะพี่ชายไม่ต้องกังวลฉันจะเตรียมตัวให้พร้อมจริงๆแล้วฉันเริ่มเตรียมตัวแล้วหากคุณมีความต้องการพิเศษใดๆบอกฉันว่าอา คุณจะไปคริสตัลซิตี้จริงเหรอมันจะไม่ปลอดภัยเหรอ เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันมีวิธีไปที่นั่นอย่างปลอดภัยและไม่มีใครกล้าแตะต้องฉันในตอนนี้ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องระวังเดาได้ไม่ยากว่าใครจะดำเนินการกับซูอันยูแต่หากไม่มีหลักฐานแม้แต่มังกรก็ทำได้เพียงไร้ความสามารถและโกรธเคือง อย่างไรก็ตามความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของอีกฝ่ายไม่ได้ฆ่าซูอันยูจริงๆหากพลาดครั้งนี้จะไม่มีโอกาสอีกแล้วแต่ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่สามารถตายอย่างเปล่าประโยชน์ได้มารู้จักสถานการณ์กับซูอันยูกันก่อนวิธีการจากไปของเสี่ยวซานนั้นง่ายมาก เทเลตเขาสามารถเทเลตข้ามทวีปและโดยธรรมชาติแล้วเขาสามารถเทเลตไปยังมุมใดก็ได้ของทวีปเพราะเขาไม่เคยไปเมืองคริสตัลเขาจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยตรงแต่เขาสามารถเคลื่อนย้ายไปยังเมืองหลักที่เขาเคยไป แล้วบินไปจนสุดทางไปยังเมืองหลักที่ใหญ่ที่สุดของทวีปนางฟ้าซึ่งครั้งหนึ่งเคยปกครองโดยราชาปีศาจคริสตัลไปที่คริสตัลซิตี้จากระยะไกลเสี่ยวซานก็เห็นมันเป็นกำแพงเมืองเหตุผลของความเฉลียวฉลาดคือดวงอาทิตย์ส่องแสงบนกำแพงเมือง กำแพงเมืองที่นี่ได้รับการซ่อมแซมด้วยคริสตัลอย่างสมบูรณ์จริงๆเจ้าฟุ่มเฟือยจริงๆการสร้างกำแพงเมืองด้วยคริสตัลนั้นไม่มีพลังป้องกันเลยใช่ไหม เสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะบ่นกับจริงๆในใจจริงๆรับไปโดยเปล่าประโยชน์เมืองที่ฉันนั่งยังคงต้องการกำแพงป้องกันมันจบลงแล้วถ้ามันดูดีการครอบงำมันสมควรที่จะเป็นคริสตัลซิตี้จริงๆในเมืองหลักของคริสตัลกำแพงเมืองทั้งหมดทำด้วยคริสตัลและมีเพียงตระกูลมังกรที่ชอบความแวววาวเท่านั้นที่มีเมืองหลวงนี้ในขณะนี้ดวงตาของเสี่ยวซานขยับเล็กน้อยมองไปในทิศทางเดียวในอากาศมังกรยักษ์ย้ายสองตัวที่มีความยาวเกินห้าสิบเมตรกำลังบินมาหาเขา ด้วยออร่าที่น่าดึงดูดเสี่ยวซานหยุดและรออย่างเงียบๆที่จุดนั้นอีกฝ่ายก็เห็นรูปร่างหน้าตาของเขาอย่างชัดเจนในเวลานี้และรูปลักษณ์ที่ดุดันดั้งเดิมก็ยับยั้งไว้ได้มากในทันใดด้วยผิวสีฟ้าและหนามแปดหนาม เดิมทีมีราชาวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเพียงสี่คนเท่านั้นทั่วทั้งทวีปหนึ่งคนเสียชีวิตและตอนนี้มีสามคนบวกกับอายุและรูปร่างหน้าตาของเขาเสี่ยวซานไม่ต้องการมันเลย สิ่งที่จะพูดคือตัวตนพร้อมที่จะเปิดเผยแล้วคุณคือผู้ยิ่งใหญ่ของจินเหมียวหลินหรือไม่มังกรยักษ์ทั้งสองแปลงร่างอย่างรวดเร็วเป็นร่างมนุษย์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากถังซานและกล่าวด้วยความเคารพในฐานะจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิค่อนข้างลังเลที่จะใช้มงกุฎ แต่ทุกคนรู้ดีว่าจินเหมียวหลินเกือบจะเป็นจักรพรรดิในอนาคตเกือบจะแน่นอน ดังนั้นจึงมักเรียกกันว่าอย่างนั้นบทที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าฉันเองฉันได้ยินมาว่าพี่ซูได้รับบาดเจ็บสาหัสฉันจึงมาเยี่ยมและขอให้พี่น้องสองคนจากเผ่ามังกรนำทาง เสี่ยวซานพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นมหาอำนาจมังกรทั้งสองมองหน้ากันและมังกรทางด้านซ้ายกล่าวว่าขออภัยฝ่าบาทสถานการณ์ของตระกูลเรามีความพิเศษเมื่อเร็วๆนี้เราต้องตรวจสอบตัวตนของคุณมีคนแกล้งทำเป็นตระกูลของฉันก่อนจะลอบสังหารเมืองท่านหลอด เข้าใจแล้ว เสี่ยวซานพยักหน้าแสงสีทองและเงาสะท้อนอยู่ข้างหลังเขาและวงกลมสีทองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอังเสียงคำรามของมังกรผู้หลั่งไหลดังขึ้นและหัวโตที่ชั่วร้ายก็โผล่ออกมาจากวงเวทเป็นครั้งแรกทำให้มังกรทั้งสองกลัวที่จะถอยหนีอย่างรวดเร็วทันทีหลังจากนั้น ร่างขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากวงกลมเวทมนต์แต่ไม่ใช่ทานอสมังกรดุร้ายเมื่อเร็วๆนี้ร่างกายที่ใหญ่โตของธานอสเพิ่งจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อยซึ่งเป็นผลมาจากการใช้พลังงานชีวิตของเสี่ยวซานเพื่อช่วยให้เขาปรับตัวได้ การดับฟรอสต์นั้นเป็นความแข็งแกร่งของระดับสูงสุดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และพลังทำลายล้างของตัวมันเองนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าภายใต้สถานการณ์ปกติไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้มิฉะนั้นไม่ดีและเกือบจะตายเมื่อแต่ระดับจักรพรรดิเพราะถ้าไม่ตาย เมื่อมันกลายเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจทำลายล้างแล้วมันจะเป็นภัยต่อเครื่องบินทั้งลำความเสียหายมหาศาล ดังนั้นเครื่องบินจึงถูกกดขี่มากกว่าถังซาน แต่ถังซานจำเป็นต้องเติมพลังชีวิตเข้าไปอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่าจิตสำนึกของมันจะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่ทำลายล้างและพลังแห่งการเกิดและการตายที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีที่ไหนเลยที่จะวางไว้ ดังนั้นเสี่ยวซานจึงพบอีกวิธีหนึ่งในการฉีดพลังงานชีวิตเข้าไปในร่างของมังกรที่ดุร้ายแต่มันไม่ได้เปลี่ยนระดับการบ่มเพาะในเชิงคุณภาพแต่เพียงในเชิงปริมาณเท่านั้นและได้ดูแลร่างกายของมันให้ใหญ่ขึ้นเพื่อบรรทุกพลังงาน ภายใต้การจัดการของเสี่ยวซานตอนนี้จิตสำนึกของมังกัทราชได้ชัดเจนขึ้นและสภาพก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากทานอสอพยักหน้าไปทางเสี่ยวซานจากนั้นก้มศีรษะลงและใช้หัวโตของเขาแบกร่างของเสี่ยวซานในตาของมังกรซึ่งเดิมเต็มไปด้วยแสงอันดุร้าย ดูเหมือนจะสงบสุขมากในเวลานี้แต่เนื่องจากร่างกายอันน่าสะพรึงกลัวพวกมันจึงดูดุร้ายมากนี่พิสูจน์ได้เหรอ เสี่ยวซานถามมังกรทั้งสองมังกรทั้งสองพยักหน้าอย่างรวดเร็วและหนึ่งในนั้นกล่าวว่าขออภัยอย่างยิ่งฝ่าบาทไม่เป็นไร เราจะพาท่านไปที่เมืองคริสตัลข้าเห็นผู้บังคับบัญชาผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เขาทำความเคารพธานอสแค่กลอกตาและไม่พูดอะไร ด้วยมังกรสองตัวที่นำทางเสี่ยวซานขี่มังกรที่ดุร้ายธานอสเข้าไปในเมืองคริสตัลพื้นที่ของเมืองคริสตัลกว้างมังก้างมาเมื่อคนในเมืองเห็นมังกรดุร้ายบินเข้ามาในเมืองก็มีเสียงอุทานออกมาแม้แต่ในเมืองฐานของมังกรมังกรขนาดใหญ่เช่นนี้หายากมาก ธานอสไม่ได้รักเผ่ามังกรมากนักหลังจากที่ถูกกดขี่ข่มเหงและตกเป็นทาสมาหลายปีเมื่อเสี่ยวซานถูกนำตัวไปที่คฤหาสน์เจ้าเมืองโดยตระกูลมังกรทั้งสองเขาก็ปล่อยให้มันกลับไปยังพื้นที่สัญญามหาอำนาจมังกรที่ได้รับข่าวได้ทักทายพวกเขาที่หน้าคฤหาสน์ของเจ้าเมืองแล้ว ในหมู่พวกเขามีมังกรบางตัวที่เข้าร่วมการต่อสู้ของจักรพรรดิเช่นราชามังกรไฟและราชามังกรน้ำเมื่อเห็นเสี่ยวซานการแสดงออกของเผ่ามังกรก็ดูเขินอายเล็กน้อยชายชราคนหนึ่งซึ่งดูแก่มากและมีผมยาวสีทองและขาวยาวเริ่มก้าวไปข้างหน้าสวัสดีฝ่าบาท ฉันชื่อหลิวเว่ยเฉาผู้อาวุโสของสภาผู้อาวุโสตระกูลมังกรขอกล่าวสวัสดีเสี่ยวซานกล่าวอย่างสุภาพสวัสดีผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ฉันเพิ่งออกจากศุลกากรเมื่อเร็วๆนี้และฉันก็มาที่นี่ทันทีที่ได้ยินข่าวพี่ซูเขาสบายดีไหมผู้เฒ่าคนแรกพูดอย่างขมขื่น สถานการณ์ไม่ค่อยดีวิธีการที่ใช้โดยอีกฝ่ายมีความพิเศษมากซึ่งทำให้เรายากมากเสี่ยวซานพูดว่าคุณช่วยพาฉันไปพบพี่ซูหน่อยได้ไหมบางทีฉันอาจทำอะไรได้บ้างฉันแค่อยากรบกวนท่านผู้ยิ่งใหญ่ ผู้อาวุโสคนแรกพูดอย่างจริงจัง หัวหน้ากลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองที่อยู่ข้างหน้าเขามีหน้าที่ดูแลพลังงานชีวิตและในแง่ของความสามารถในการรักษาเขาไม่เป็นสองรองใครในทั้งทวีปอย่างแน่นอนเป็นเรื่องปกติที่ดีที่จะให้เขาปฏิบัติต่อซูอันอยู่ท้ายที่สุดเขายังรักษาทานอสมังกรผู้ดุร้ายฝ่าบาท ได้โปรดล้อมรอบด้วยกลุ่มมังกรที่ทรงพลังเสี่ยวซานเดินเข้าไปในคฤหาสน์เจ้าเมืองอาคารเกือบทั้งหมดที่นี่เกี่ยวข้องกับคริสตัลและอัญมณีและอาจกล่าวได้ว่าเป็นอาคารที่สวยงามที่สุดที่เสี่ยวซานเคยเห็นนอกอาณาจักรเทวะภายใต้แสงแดด การเข้าสู่วังคริสตัลแห่งนี้เปรียบเสมือนการเข้าสู่โลกแห่งสีสันอาคารแต่ละหลังมีสีต่างกันเนื่องจากคริสตัลที่ใช้ต่างกัน แต่ตอนนี้ฉันไม่มีใจที่จะชื่นชมสิ่งเหล่านี้แล้วพร้อมกับเหล่าผู้มีอำนาจของเผ่ามังกรพวกเขามาถึงวังใหญ่ ทันทีที่เขาเข้ามาที่นี่เสี่ยวซานก็รู้สึกถึงรัศมีอันทรงพลังหลายอย่างในทันทีพวกเขาทั้งหมดแข็งแกร่งในระดับราชาอสูรสูงสุดในฐานะตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินใหญ่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามรดกของตระกูลมังกรจะเป็นอย่างไร เมื่อเสี่ยวซานและซูอันยูกลับมาที่เมืองไม้ก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินเขาพูดกันว่าผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของเผ่ามังกรผู้อาวุโสที่อยู่ข้างเขานั้นทรงพลังมาก นี่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเดียวที่รอดชีวิตที่ไม่ผ่านความทุกข์ยากของจักรพรรดิกล่าวคือ บุคคลผู้นี้ได้สัมผัสถึงระดับของจักรพรรดิและจุดชนวนการโจรกรรมของจักรพรรดิแต่เนื่องจากไม่มีที่ว่างบนระนาบในที่สุดเขาก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากของจักรพรรดิที่ทรงอานุภาพอย่างยิ่งและในที่สุดก็ล้มเหลวในการก้าวข้ามความทุกข์ยากภายใต้สถานการณ์ปกติ ความล้มเหลวในการข้ามผ่านความทุกข์ยากเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งนี้รอดมาได้เพียงเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัสและความแข็งแกร่งของเขาสามารถจินตนาการได้ไม่ใช่การพูดเกินจริงที่จะอธิบายว่าเป็นจักรพรรดิครึ่งก้าวอย่างไรก็ตาม การอยู่เหนือก็ทำร้ายรากของมันและไม่มีโอกาสที่จะก้าวข้ามหายนะได้อีกและคนนี้ก็เป็นครูของซูอันยูด้วยประตูห้องนอนเปิดออกมีชายชราสองคนนั่งไขว่ห้างอยู่สองข้างของห้องพวกเขาลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นผู้อาวุโสคนแรกนำใครบางคนไม่ต้องสงสัย ทั้งหมดนี้เพื่อปกป้องซูอันยูเสี่ยวซานเห็นซูอันยูนอนอยู่บนเตียงได้อย่างรวดเร็วและรู้สึกถึงออร่าที่ไม่เสถียรอย่างยิ่งบนร่างกายของเขามันเป็นความจริงที่มันบาดเจ็บสาหัสและกำลังจะตายและตอนนี้ลมหายใจก็อ่อนแรงลงอย่างมากเสี่ยวซานกระซิบกับหลิวเว่ยเฉา ผู้อาวุโสของตระกูลมังกรที่อยู่ข้างๆเขาขอข้าดูหน่อยได้ไหมหลิวเว่ยทำท่าทางเชิญชวนและดวงตาของเขาดูเศร้าเล็กน้อยเสี่ยวซานมาที่ข้างเตียงซูอันยูนอนอยู่บนเตียงในเวลานี้อยู่ในร่างมนุษย์ใบหน้าของเขาเป็นสีทองซีดและร่างกายของเขาก็ผอมบาง เห็นได้ชัดว่ามีรอยแผลเป็นจำนวนมากบนร่างกายและความสามารถในการรักษาตัวเองอันทรงพลังของตระกูลมังกรไม่สามารถรักษาได้เสี่ยวซานขมวดคิ้วยกมือขึ้นและบีบเส้นเลือดที่ข้อมือในเวลาต่อมารูม่านตาของเขาก็หดตัวลงทันทีและดวงตาของเขาก็เบิกกว้างนี่คือ ในขณะนี้พลังงานต่างดาวในร่างกายของซูอันยูทำให้เขาตกใจมากเพราะพลังงานนี้ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยมากไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจที่บาดแผลบนร่างกายไม่สามารถรักษาได้ อันที่จริงแล้วเกิดจากสาเหตุนี้ พลังนั้นสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเสี่ยวซานและแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาอย่างครอบงำมือใหญ่อะไรอย่างนี้เสี่ยวซานดึงฝ่ามือของเขาสลายพลังที่บุกรุกร่างกายของเขาอย่างไร้ร่องรอยดวงตาของหลิวเว่ยสว่างขึ้นในทันใดเราได้คิดวิธีการต่างๆและเราได้ใช้สมบัติสวรรค์และดินทุกชนิดแต่เราทำได้เพียงถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามเราไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อำนาจพระสังฆราชจินรู้สึกว่ามีคุณอยู่เสี่ยวซานพยักหน้าหลิวเว่ยถามอย่างกระตือรือร้นมีวิธีไหมฝ่าบาท เสี่ยวซานเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันสามารถลองได้ แต่ฉันไม่สามารถรับประกันความสำเร็จได้หลอเว่ยยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเรามีความสุขมากที่คุณสามารถลองได้ปลดปล่อยมันไป ในสถานะปัจจุบันของซูอันยูเขาอาจตายเมื่อใดก็ได้ตราบใดที่ยังมีโอกาส พวกเขาทั้งหมดต้องการที่จะลองเสี่ยวซานกล่าวว่าผู้อาวุโสข้าสามารถลองปฏิบัติกับพี่ซูได้แต่มีหลักฐานฉันไม่สามารถให้คนอื่นเห็นการรักษาได้ ดังนั้นฉันต้องการให้คุณทุกคนเลิกและให้พื้นที่เงียบๆกับฉันมันจะปิดกั้นห้องนี้ด้วยประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ และการสำรวจประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ใดๆจะไม่ทำงานหากคุณเห็นด้วยฉันจะเริ่มพยายาม